สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ฟาร์มเลเวลนะครับ ของตัวนี้เป็นตัวของแฟนผมนะ ผมจะมาฟาร์มไม่ถึงเลเวล ตันนะครับ ก็คือตอนนี้ตันเท่าไหร่วะ ตัน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่รู้เสร็จชาติไหนนะครับ รอชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับ โอเคได้โค้ดราคาขอบคุณมากครับ <laughs> คนดูบอกว่ายังไม่ได้ส่งกันเลย พอดีผมหาไว้รอแล้วแหละ ผมลืม ขอดึงก่อนแล้วกัน นะ วันนี้อยู่กับน้องแป้งโกกินะครับ นะ เฮ้ยลืมมี skill นี่หว่า อื้อหือเทพอะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กอดต่อไปได้แล้วเหรอ โอ้ย โอเค ไปกันดีกว่า เฮ้ยผมลืมรับ quest นี่หว่า เออ มันต้องรับ quest ตีนี่ เออ ลืม ไอ้เฮ้ย ไม่ได้เล่นนาน เวลสิบนะ ลำลำลำดาบ วิชาดาบเดียว ใช่ปะโอเค ใช่ใช่ใช่ แต่ผมชอบแต่งตัวเป็นตัวนี้แล้วตัวผู้หญิงแล้วแบบมันเท่อะ <laughs> เข้าไปแต่งบ้างดีกว่าดีไหมเนี่ย พี่ทำ YouTube มาสองปีแล้วพี่ตามยังไม่ อ๋อผมต้องสู้ๆครับผมทำมาเจ็ดปีแล้ว <laughs> อันนี้ปีที่แปดแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะพระคมหนวดดำเหรอ โอ้ ผล <coughs> กินไปเลยครับ ไหนๆก็น้องเอาให้ละ ง่ำ ผลระเบิด <laughs> โอเค มามาหนุ่ม ผมมาละ รอ ขอบคุณครับ เมื่อไหร่จะย้ายเกาะครับ ลองดู เออว่ะ ผมไปเยอะเลยนี่ว่ะ เออ sorry ลืม ความเพลินไปหน่อย ขอบคุณครับที่บอกครับ โอ้ถ้าไม่บอกนี่ผมก็ ฟาร์มอีกนานอ่ะ ผมลืมไปว่ากู ว่ากูย้ายเกาะได้แล้ว ขอดูได้ไหมล่ะครับ เออ ต้อง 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 ต้องโฆษณาขึ้นไหมเนี่ย ไอ้หิงหิงต้องโฆษณาขึ้นไหมเนี่ย ลองรอดูนะ เดี๋ยวพี่เอาโฆษณาขึ้น
สุ่ม ไอ ดี Free Fire เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทจะได้เกลือ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาท จะไม่ค่อยเกลือ ลองเติมกันดู จะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมแล้วมีซองอัพเวลจริงๆด้วย เวลตัน พร้อมท่าเต้นเลย เว็บนุกเกอร์โซน รับเติมเพชร ระบบเติมอัตโนมัติใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วย หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น คุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เขาเรียกว่าขาย ขายทางตรง เอาดี ก็คือแบบ ไม่แบบคือข้ามเลยว่างั้น อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อ อ่ะ อัพเลือดนิดนึง ด่าเริ่มต้นอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันเป็นด่าเริ่มต้นนะดิ เออแล้วให้กูมาฟาร์มอะไรเนี่ยเวลหกร้อยจะบ้าตาย ให้กูมาฟาร์มตามคนปกติก็ไม่ได้ เอ ชีเฮดไอสัตว์ mastery ขึ้นมาสามสิบ เออกูก็ว่าแบบนั้นแหละไปเถอะ <laughs> อย่าลืมว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเกมไม่มีไม่มีปลาเรือเอ้ยเรือซิ่งว่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คก่อนพี่ไปก่อนหน่อยนะ เฮ้ยเกาะนี้แล้วน้องเนี่ยเนี่ยเกาะเกาะพีระมิดเนี่ย เวลหกสิบ เอื้อ กูตายกูได้ save เลยเนี่ย โดนสองตัว เก้าสิบสุ่มไปไม่ออก แต่มันเขียนที่พี่เห็นมันเขียนว่าห้าสิบมั้งสุ่มได้ โอเคขึ้นมานิดนึง อันนี้พาพี่ไปไหนน้อง จะพาพี่ไปซื้อฮาคิเหรอ โอ้พี่ตังพอไหมเนี่ย คนไหนวะคนนี้เหรอเฮ้ย นี่มัน นี่มัน เย้ยกำลังจะบิวเลยอย่าเพิ่งยิงน้องนี่มันเลทอด โอเคกดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย อันนี้เดินชมจันทร์มะ อันนี้อะไรอ่ะ อันไหนฮาคีวะไอ้ขิง ฮาคีเกาะ อันสองปะ เหมือนอันแรกเดินชมจันทร์ อันที่สามแฟลชสเต็ปอันสองนี่แหละ ซื้อเลย ได้อยู่น้อง อุ้ยดู damage อยู่มันตายละ เกือบดีแล้วขิง เกือบดีแล้ว มึงกับกูเนี่ย กูลืมรับตัวแล้ว โอ้ย จะมีโอกาสได้ตีบอสหนวดอันนี้ไม่ในหนวดขาวนะ มันอยู่ไหนวะน้องที่เราต้องตีอ่ะ อีกสิบเวลเหรอ ถึงจะไปเกาะใหม่ได้นะ พวกมึงตีกันตาย เบาๆสุดรอ หมายถึงไอ้เหี้ยเนี่ยเบาๆกูหน่อยไอ้เหี้ยแม่งกูจะตาย โอ้ยได้อยู่ โอ้ยก่อนต่อไปวะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะ ก่อนต่อไปเลยน้อง ถึงเวลาไปแล้วว่ะ เออเดี๋ยวไปซื้อขาดำดีกว่าวะเพราะว่าขาดำกูยังไม่เคยเล่นนะเอาตรงๆนะ ตั้งแต่เล่นมาต่อยแต่หมัดอะดิ ขาดำไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวไปหาไอตัวรีไอนี่ด้วยสแต็กด้วย อ้าว <laughs> คุย <laughs> แล้วกูจะกระโดดจะมีเชี่ยอะไรเนี่ย ร้านนี้ถูกไหมเนี่ย นี่ไง มาหาว่า back step เหรอ เฮ้ย ใครเขาใช้กันสมัยเนี่ย ดงดาบเนี่ยไม่มีแล้ว เขาใช้ขากันนี่ โจะโจะ เฮ้ยเธอโคตรเท่เลยเธออ๋อพี่สุ่มผลยังตอนผมไปเล่นเกมอื่นมายังไม่ได้สุ่มเลยครับสุดหล่อ ไม่รู้มันถึงเวลาครบยัง ไปย่อยไป ในสุดเราก็ มีผลแสงละ โอ้ย <laughs> เชี่ย ไอ้ขิงช่วยพี่ฟาร์มหน่อยดินิดนึงอ่ะ ช่วยไปตีไอ้ตัวกระล่างกันหน่อยดิเห็นปะ ไหนกันปะ เฮ้ยมันจะมีให้เปิด damage ไม่ใช่วะ อันไหนวะ เนี่ยเปิด damage ใช่ปะเออ อันนี้แหละ ไป อ๋อผมมาที่คุกอิมเพลดาวนี่หว่า มัน <laughs> เต็มไม่น่าหมด ไปอัพผลมาละ มา เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มในคุกอิมเพลดาวก่อนนะครับ สุ่มมาแล้วรอบหนึ่งตอนเช้าได้ผลไฟ แล้วก็อีกรหัสหนึ่งได้ผลแสงก็เลยเอามากิน โดนอยู่นะ เฮ้ยแล้วคนดูระหว่างมารับแล้ว ระหว่างมารับแล้วคนดู ไม่โดนเนี่ย โอ้ย skill นั้นมันอย่าบอกว่ามันติดฝาผนังนะเข้ามาไม่ได้ โอ้ย mana หมดตาย ต้องตามมาข้างนอก เออโดนอยู่เนี่ย ขึ้นเปล่าวะ stream หนึ่งผมจะ stream ประมาณสักเอ่อประมาณสักสองถึงสามชั่วโมงนะครับไม่นั้นเดี๋ยวคลิปมัน โหลดยาก โมโหแท้ๆฮะโมโหแท้ทำไมบ้านน้องเกิดอะไรขึ้นวะสุดหรอ เนื้อผลประตูก็น่าสนใจนะอืม ผลประตู มันมาฟาร์มได้ป่าวะ มันฟาร์มอันนี้ปะหรืออะไร อ๋อนี่หรอ อ๋อนี่ไง เกาะอะไรนะเกาะลาวาหรือเกาะอะไรอ่ะ เว้ยเลลี่เขาขายอะไรวะ อ๋อเขามาขายตรงนี้เหรอเออไม่ต้องไปซื้อไก่ โอเคซื้อโซละ โอเค เวลสามร้อยโอ้ยผมเกินแล้วดิ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะใช่โอ้ยแต่ mana หมดเยอะวะ skill แล้ว mana หมด พลังงานหมดเหรอคนดู ตอนนี้ก็เกี่ยว เฮ้ยเหมือนมันจะฟันผมไม่เข้าแล้วเฮ้ยผมได้อะไรมา โอ้ได้ ของลาวามาวะครับผม พี่ไฟตีแชงคูนไหมครับ ยังอ่ะน้องเอารอก่อน เอาเวลก่อน เดี๋ยวรอถ้าไปเกาะลอยฟ้าเดี๋ยวเขาไปตีแชงคูนแล้วกันก่อนขึ้นเกาะลอยฟ้าเขาไปตี เว้ยเกือบตาย อันดีหนุ่มเอ็งแบบ ยืนแน่เลยอ่ะขอบคุณครับ โอ้ยไม่บังโห โอ้ขอบคุณครับผม ไปกันต่อโอเคตอนนี้มาอยู่ในในส่วนของเกาะมนุษย์เงือกแล้วนะครับผมนะ เฮ้ย อันนี้โพไซดอนเหรอ ผมดูยาวๆครับขอบคุณครับ เฮ้ยมอนมันมอนมันเปลี่ยนไปหรือว่าผมจำไม่ได้วะ ผมเล่นร่างล่าสุดก็ปีที่แล้วอะ ว่าผมว่าผมเลือกผลผมว่าผมต้องอัพมานาผมละ โดน อ้าว เฮ้ยมันล้มอยู่มันฟันได้ไงอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวลอัพ เดี๋ยวอัพอ่าในส่วนของ อ่ะ เดมิน่าแล้วกัน เดมิน่าน้อยละ เฮ้ยเวลสี่ร้อยแล้วนี่ ไป quest ถัดไปเลยดีกว่า อ่า เหลืออีกแสนหนึ่งครับพี่สู้ครับขอบคุณครับผม ถ้าผมไม่ได้น้องขอโทษนะหนุ่มนะกำลังตีเพลินๆเลย มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมุกเกือบตายว่ะ จริงๆตายเลยก็ได้นะรีเลือดด้วย โอเค รับ quest ก่อน นิ้วไม่ชินเลย อืมโดนไปวะน่ะ มานี่มานี่มานี่มาข้างนอกมา มาข้างนอกมาหนุ่มมา โอเค อ้าว ชิบหายแล้วรอไม่ได้ เกมมันทำไม่ดีเกิน มาขึ้นมา อ้าว อ้าว เฮ้ยนี่ โอ้ยโดน โดนนะ โอ้ย วิธีฉลับ วิธีฉลับนี่วิธีฉลับ วิธีฉลับ วิธีฉลับ <laughs> โอ้ย เป็นไงคนดูวิธีฉลับผมอะ โคตรเอา ฉลับจัด ผมต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยเอ่อโอ้ยเหมือนจะต้องไปเกาะลอยฟ้าแล้วป่ะผมว่าถึงเวลาไปทำดาบแชงแล้วมั้งก่อนจะไปทำ จบคลิปนี้ไปทำดาบแชงก็ได้นะ โอเค ต้องไปกดปุ่มลิงก์ก่อนอ๋อนี่ไงปุ่มนี่นะปุ่มหนึ่งนะ เกาะนี้สองปุ่มเนี่ยมีตรงนี้ กับ ตรงนี้ มันต้องสี่ปุ่มป่ะหรือกี่ปุ่มวะ ตรงเนี้ย อันนี้ก็กดแล้วนะ แถวนี้เหรอแถวนี้มันต้องมีปุ่มปะ ผมจะไม่มีแถวนี้มันมีปะ นี่ไงตรงนี้เนี่ยเนี่ย ต้นไม้หา อืม อืมกูเจอละ โอ้โห พอจะเจอ คบเพลิง จุดไฟเวียนวน มาครับได้คบเพลิงแล้วอ้าว ชิบหายออกไม่ได้ โอเค เจอกัน ที่เกาะอะไรนะเราต้องจุดไฟที่เกาะไหนวะ ไปเลยพุ่งไปเลย จุดไฟเวียนวน ผมต้องมาจุดที่ไหนบ้างวะ บ้านที่พี่ลงเมื่อกี้ หลังนี้เหรอ ผมครับอ๋อขอบคุณครับผม นี่เลยเผาเผา โอเคโง่ได้ น้ำมาละเหยอกเหยอก โง่ได้ถ้วยมา ผมถ้วยมาแล้วคนดูมาไปไหนตอนเนี่ย ไปเกาะน้ำแข็งปะ ปึ๊บ ให้เรามาเอาน้ำปะ น้ำน้ำน้ำต้องให้ใครอ่ะให้คน ตรงไหนวะตรงนี้ปะ ใช่ปะวะ ช่วยคุณลุงแก แค่นี้เหรอ แค่นี้คือเสร็จแล้วเหรออืม อันนี้คือไปตีบอสได้แล้วเหรอชิบหายจำไม่ได้เหมือนกัน คนนี้ปะ ลูกเศรษฐี ใช่ปะ แล้วเราก็ต้องไปไปไหนวะไปทำ quest มันปะใช่ปะถ้าจำไม่ผิด ตาย กลับเกาะเดิม แล้วก็มาส่ง quest เหรอ อ่ะ ขอบคุณมากเอาดีคุณสามารถเก็บวัตถุเฮ้ยผมได้กุญแจกุญแจนี้ไว้เปิดประตูเหรอเฮ้ยใส่ตาเฮ้ยดึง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 เพลงต้องมาละ ดาวต้องมาเอฟเฟกต์ที่วันนี้ขาดำแป้งกิจะได้โชว์สเต็ป มึงทำอะไรพี่วะน้อง แอม ก็ไม่อยากจะโชว์อะครับ ร้อยเปอร์ครับแต่เข้ามามาสุ่มมาสุ่มผลให้ได้นะอ่าไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เผื่อแบบคนดูแบบได้ผลพงผลพลาดแบบนี้ให้ให้ก็ได้นะ เดี๋ยวฟักมาจากกระเป๋าไม่เอานะครับคุณดูนะ เนี่ยมาคิดสังเกตนะครับซื้อกับ อูซบแมนนะครับ อยากเรียนรู้ใช่ ไปดิ โอ้ย หากี่สังเกต เจ็ดแสนห้า ไว้ประตู เอ้ยเราได้อยู่มั้ง นี่ก็เอ่ยอยู่ด้วย จะไปไหนหนุ่ม มันจะไปไหนหนุ่ม มาดิ แม่ง มันฟันเราดีไม่เข้าเลยนี่หว่า เสร็จเสร็จโจรเสร็จโจรวันนี้เสร็จโจรเลย อ๋อมันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งบักบัก ลำได้ปะ ลำได้ลำได้ลำได้มาดิ วิชาลำ อุ้ย โดนโดนโดนเลยเยอะ เต็มคาราเบล ลำลำ ลำลำ ได้มาดี โอ้ย เมื่อมีน้อง แคนน้องหมา แคนรูปหมานะครับ ให้ผลผมมา อ้าวเอาพาเขาไปกูพากูไปไหนเนี่ย อ่ะเอากูกลับไปทำไมนุ่ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยโหตีไม่โดน อืม กินด้วยได้ไหมล่ะหิวข้าว เอ๊บ <laughs> อันนี้มีคนดู stream TikTok อ่ะหน้านี้คนดูนะเดี๋ยวพี่ไม่เน้นว่ะพี่มาเอาคลิปอ่ะน้อง เดี๋ยวจะไปตัดอ่ะ อืม เดี๋ยวหน้าอีกนานอ่ะ เฮ้ยหนุ่มมาได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่ายังมีผลประตูนะ ยังมามาไงน่ะ ไหนๆก็มานี่แล้วพาพี่มาไอ้นี่ก่อนแล้วกันขอบคุณมากครับเดี๋ยวเพิ่งกลับนะวัยรุ่นขอสุ่มผลก่อน เฮ้ยโอ้ย ท้อว่ะ ผมครับรอบากรรมเลยดิ ผลดีใช่หรอผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ น่าจะไม่ใช่ผลดีนะขอบคุณมากครับ เยอะแล้วกูโง่แบบร่อนมาเองตั้งนาน หรือว่าผมอาจจะยังไม่ซื้อก็ได้น้องยังไม่ซื้อดีกว่าใช้ขาดำซันจิไปก่อน ยังไม่ซื้อครับ เก็บตังค์ไว้ก่อนเผื่อไว้ทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยวพอไปโลกสองฟาร์มฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาซื้อก็ได้ อืมเพราะว่าผมไม่ยังยังไม่ได้แบบ ว่าจะต้องซื้ออะไรไง แต่มันเบาครับพี่อันไหนมันเบาเหรอ อ๋อมันเบาอะนะ เข้าใจอยู่รุ่น ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสุดหล่อ อืม มาแล้วมาดู ลงครับ ไปกูกลับไปฟาร์มที่เดิมต่อ นอนขาวเกิดเหรอใช่เหรอจะตีหรือเปล่านะไปรุ่น นอนขาวเกิดไหนอะไปที่น้อง ไปไป <laughs> หิวหิวเอ้ยเดี๋ยวของอ่ะ มันต้องรับ quest ป่ะนอนขาวอ่ะตีเลยเนาะเออ โอ้ คุยแล้วมะพร้าว โอ้ยมาว่ะ โอ้ย เวลอัพพอดีเลย พอดีไปรุ่น โอ้ย มาครับ ไปคุยกับใครอะน้อง คุยไม่ต้องทำแล้วมั้งยกเลิกเลย คุยคนนี้เหรอ โอ้ย มาคุยก่อน คุยแล้วหนุ่มแล้วกุญแจมาละ ไปไหนต่อสุดหรอไปไปด้วยกัน <laughs> เฮ้ยผมเป็นตัวนี้แน่นอนเลย ชิบหายแล้วแข็งหมดเลย มาแล้วปะ เฮ้ย ไปด้วยสุดหล่อไปด้วย อ้าว นี่อะไรเนี่ยคุยคุยก่อน เดินมาหนุ่มเดินมาเร็ว เดินมาเอ้ยเดินต่อแถวเลยว่ะเย้เมื่อเราไปโลกสองไอ้เหี้ย <laughs> ท้อว่ะ จะไปโลกเดียวกันไหมเนี่ย